รู้หรือไม่ สมองของคนเราเป็นตัวกำหนดระบบความคิด พฤติกรรม การกระทำ ความชอบ หรือความถนัดในด้านต่างๆ ซึ่งเด็กแต่ละคนจะมีระบบความคิดที่แตกต่างกันออกไป GeniusX Alpha ได้แบ่งเด็กออกเป็น หก ประเภท โดยใช้หลักการทางความคิดแบบใหม่ ที่ผสมผสานระหว่างประสาทวิทยาศาสตร์ ร่วมกับจิตวิทยา เด็กแต่ละประเภทมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันอย่างไร เราไปดูกัน เด็กประเภท G Game Changer คือนักสู้ผู้นำ เด็กประเภทนี้เป็นเด็กที่กล้าคิด กล้าทำ ยิ่งเป็นงานที่ท้าทายก็จะยิ่งตื่นเต้น และอยากเรียนรู้มาก พร้อมบุก พร้อมลุย มีความเป็นนักสู้อยู่ในตัว และเป็นเด็กที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ เด็กประเภท E Entrepreneur คือพ่อค้าผู้เห็นโอกาส เด็กประเภทนี้มักชื่นชอบในการค้าขาย มีความคิดรอบคอบ และรู้ได้ว่าตอนนี้เพื่อนๆกำลังสนใจในสิ่งใดอยู่ จึงสามารถนำเสนอสิ่งที่ตรงกับความต้องการของเพื่อนๆได้เป็นอย่างดี เด็กประเภท N Network คือนักเชื่อมสัมพันธ์ชั้นยอด เด็กประเภทนี้เป็นเด็กที่มีเพื่อนเยอะ เพราะเป็นคนที่เข้ากับผู้อื่นได้ง่ายและเป็นกันเอง หากได้พบเจอเพื่อนใหม่ก็จะเป็นฝ่ายเข้าไปทักทายก่อนอย่างเป็นมิตร และมักจะมีเรื่องราวต่างๆมาพูดคุยกับเพื่อนๆอยู่เสมอ เด็กประเภท I Information คือนักค้นคว้าผู้รอบรู้ เด็กประเภทนี้เป็นเด็กที่ชอบศึกษาค้นคว้าข้อมูลอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องรอบตัว มีความเฉลียวฉลาด สามารถจดจำในสิ่งที่คุณครูหรือผู้ปกครองสอนได้เป็นอย่างดี และสามารถที่จะอยู่ในกฎระเบียบต่างๆได้โดยไม่รู้สึกอึดอัดใจ เด็กประเภท U Unique คือศิลปินผู้รักอิสระ โลกในสายตาของเด็กประเภทนี้จะมีมุมมองที่ไม่เหมือนใคร ไม่ชอบทำอะไรเหมือนกับคนอื่น มักใช้อารมณ์และความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนในการทำสิ่งต่างๆ ความโดดเด่นของเด็กประเภทนี้คือความคิดสร้างสรรค์ และเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ในด้านศิลปะสูง เด็กประเภท S Sharing คือแม่พระผู้เมตตา เด็กประเภทนี้เป็นเด็กที่มีน้ำใจงดงาม และพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคน การให้คือสิ่งสำคัญที่ทำให้เด็กประเภทนี้มีความสุข เมื่อมีขนม อาหาร หรือสิ่งใด ก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้ผู้อื่นได้อย่างเต็มใจ จึงทำให้เป็นที่รักของคนรอบข้าง จะเห็นได้ว่าเด็กแต่ละคนมีลักษณะความคิดและพฤติกรรมที่แตกต่างกัน ดังนั้น ความชอบ ความถนัด และศักยภาพของแต่ละคนจึงไม่เหมือนกัน หากเด็กรู้จักและเข้าใจตนเอง ก็จะทำให้รู้ถึงความสามารถหรือศักยภาพที่มีอยู่ และสามารถดึงออกมาใช้พัฒนาให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าหากเรารู้จักและเข้าใจผู้อื่นด้วย ก็จะสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข หากพ่อแม่รู้ว่าลูกเป็นเด็กประเภทไหน มีลักษณะความคิดอย่างไร ก็จะสามารถส่งเสริมลูกได้อย่างถูกจุด และยังช่วยให้การสื่อสารภายในครอบครัวเข้าใจกันได้ง่ายมากขึ้นอีกด้วย